วันนี้ก็อยู่ที่สวนเช่นเคยครับ สวนธรรมรักษ์นะครับ ก็ เมื่อกี้นะครับ ผมเพิ่ง ฉีดพ่น สารออกซินไปนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของฝนตกนะครับ เป็นช่วงที่ ระยะอันตรายนะครับ ในช่วงของ ดอกเป็นหางแย้แบบนี้นะครับ ก็คือช่วง หลังจากดอกบานนะครับ ฝนตกฟ้าปิดอย่างนี้ก็จะทำให้ ดอกของเรานะครับ หางแย้ของเราร่วงนะครับ ดังนั้นผมจึง หรือเกษตรกรหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็จะใช้วิธีการ ฉีดพ่นสารออกซินนะครับ เพื่อช่วยบรรเทานะครับ ช่วย ลดการหลุดร่วงของดอกนั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งฉีดไปนะครับ เมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ก็มีแดด รำไรรำไรนิดนึงนะครับ ก็เป็นช่วงที่เหมาะนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมนะครับว่า จะได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีแรกนะครับ ที่ผมได้ทำการฉีดพ่น สารออกซินไปนะครับ เป็นช่วงจังหวะ ของดอกบานพอดีนะครับ มันก็จะทำให้ ถ้าเราไม่มีวิธีป้องกันหรือแก้ไขนะครับ เราก็จะไม่ได้ผลผลิตนะครับ ดอกพวกนี้ ที่เพิ่งบานเสร็จนะครับ เป็นหางแย้ขาวเนี่ย จะหลุดร่วงง่ายเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยว มาติดตามชม นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับ ว่าผลมันจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ ลาก่อนครับ สวัสดีครับ